สวัสดีคุณที่รัก ยุคใหม่แห่งความรัก ขณะที่เราเดินจากไป สู่ยุคใหม่แห่งความรัก 2022 ให้รู้ว่าหัวใจของคุณจะเปิดรับมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้พลังงานแห่งความรักของพระเจ้า สามารถเข้าสู่ส่วนลึกของหัวใจ จิตวิญญาณ และสิ่งมีชีวิต บางครั้งคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังถูกท้าทายให้เปิดใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตัวคุณและรอบตัวคุณ พลังแห่งความรักกำลังขยายตัวอย่างแน่นอน ยิ่งมีคนพยายามหลบเลี่ยงสิ่งนี้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งถูกดึงเข้าสู่พลังแห่งพลังงานที่มีชีวิต ความรักและแผ่ขยายออกไปมากเท่านั้น ที่ทำให้ผิดหวังกับคำอธิบายใดๆ ยิ่งมีคนพยายามปิดหัวใจด้วยความกลัว ความไม่มั่นคง ความรู้สึกไร้ค่า อย่างลึกซึ้ง พลังแห่งความรักจะยิ่งดึงเขาไปไกลกว่ามากเท่านั้น ไปสู่อาณาจักรแห่งความเป็นหนึ่ง และความเป็นหนึ่งที่สมบูรณ์ อย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน คุณไม่สามารถตัดสินได้อีกต่อไป เพราะสิ่งที่คุณตัดสินในผู้อื่น คือสิ่งที่ไม่มีใครรักในตัวคุณ คุณไม่สามารถแยกตัวเองออกจากจิตวิญญาณอื่นใดได้อีกต่อไป เพราะที่จริงแล้วความรักเกี่ยวข้องและรักโดยสิ้นเชิง คุณมองเห็นและสัมผัสได้ถึงความรักเท่านั้น ปล่อยให้ตัวเองเปิดใจ สัมผัสประสบการณ์ความรัก และการถูกรักที่เพิ่มมากขึ้น ความรักในทุกรูปแบบ และการแสดงออก นั่นไม่ได้หมายถึง สิ่งที่เรียกว่า ความรักแบบโรแมนติกเท่านั้น ไม่ แต่รวมถึง ความรักในทุกรูปแบบ และการแสดงออกในทุกรูปแบบ มันครอบคลุมทั้งโลก และทุกสิ่งที่เกี่ยวกับมัน ภายในนั้นขยายออกไปในจักรวาล ความรักไม่เคยจำกัด มันไม่มีข้อจำกัด เขาอยู่ด้วยกันเสมอ รักเสมอ และที่จริงแล้ว เขาก็ขยายตัวเองเสมอ ใช่ มันต้องใช้ความกล้าหาญ และความกล้าหาญในการเปิดใจของคุณ ใช่ ต้องใช้ความกล้าหาญในความหมายที่ลึกที่สุด เพื่อเจาะลึกลงไปในมหาสมุทร และส่วนลึกของความรัก รู้สึกว่าพลังแห่งความรักแผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัวคุณ และการดำรงอยู่ทั้งหมด ในขณะที่มันกวาดผ่านอัตตาของอัตตา จนกว่าจะมีเพียงหนึ่งเดียว หนึ่งเทพ หนึ่งรัก หนึ่งใจ หนึ่งวิญญาณ หนึ่งเดียว พระเจ้าเป็นพลังงานบริสุทธิ์ และความรักที่สร้างสรรค์ ภาษาของจักรวาลคือความรัก ภาษาของทูตสวรรค์คือการเอาใจใส่และการพยากรณ์ ภาษาของมนุษยชาติ ประกอบด้วยบทสวดและสัญลักษณ์ ความหมายของสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของมนุษย์ในการแสดงความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และการพยากรณ์ในโลก หากมนุษยชาติไม่แสดงความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และความรู้สึกเชิงพยากรณ์นี้ ภาษาของเทวดาและจักรวาลจะยังคงซ่อนเร้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าความชั่วร้ายในโลกนี้ เรา อยู่ในห้วงแห่งจักรวาล แห่งการเปลี่ยนแปลงที่บริสุทธิ์ จากรูปแบบชีวิตหนึ่ง ไปสู่อีกรูปแบบหนึ่ง สูงส่ง โดยรูปแบบของความรัก ที่ไร้เงื่อนไข อันบริสุทธิ์ สำหรับพระเจ้าเพื่อดำรงอยู่ และเพื่อการสร้างทั้งหมด พลังแห่งความรัก คือการเปลี่ยนแปลง เหนือธรรมชาติ มีพลังอำนาจ และครอบคลุมทุกสิ่ง ใช่ มันจะทำให้คุณเปิดกว้าง และปรากฏอยู่ ในตัวคุณ โดยสิ้นเชิง คุณไม่ได้รัก หรือครอบครองมัน ในตัวเอง และยิ่งไปกว่านั้น ที่ซึ่ง คุณรู้สึกอับอายอย่างสุดซึ้ง ในการถูกรักจากใคร และในสิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะทำ หรือไม่ทำสิ่งใด คุณคู่ควรกับความรัก และความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ครอบคลุมทุกอย่าง แท้จริงแล้ว พลังแห่งความรัก อยู่ในตัวคุณ ต่อให้ข้าพเจ้าพูดภาษามนุษย์ และเทวดา แต่ถ้าข้าพเจ้าไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็เป็นเสมือนเสียงกลิ่ง หรือเสียงจานที่ดังกึกก้อง แม้ว่าข้าพเจ้า มีของประทาน แห่งการพยากรณ์ รู้ความรัก และความรู้ทั้งหมด มีศรัทธา ที่สามารถเคลื่อนภูเขา แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้า จะไม่เป็นอะไร แม้ว่า ข้าพเจ้า จะให้ทุกสิ่งที่ข้าพเจ้ามี แก่คนยากจน ให้ร่างกายถูกแผดเผา แต่ข้าพเจ้าไม่มีความรัก ก็ไม่มีประโยชน์อะไร แก่ข้าพเจ้า ความรักคือความอดทน ความรักคือความกรุณา อย่าอิจฉา อย่าโอ้อวด อย่าภูมิใจ ไม่เบียดเบียน ไม่แสวงหาผลประโยชน์ ไม่โกรธง่าย ไม่ฉุนเฉียว ความรักไม่ชื่นชมยินดีในความอยุติธรรม แต่ชื่นชมยินดีในความจริง ทุกอย่างทุกข์ ทุกอย่างเชื่อ ทุกอย่างรอ ทุกอย่างสนับสนุน ความรักไม่มีวันพินาศ แต่คำพยากรณ์จะหายไป ภาษาต่างๆจะหยุดลง ความรู้ก็จะล่วงไป เพราะในบางส่วนเรารู้ และบางส่วนเราพยากรณ์ แต่เมื่อความสมบูรณ์แบบมา ความไม่สมบูรณ์ก็จะมาลายไป เมื่อฉันยังเป็นเด็ก ฉันพูดเหมือนเด็กผู้ชาย คิดเหมือนเด็กผู้ชาย และให้เหตุผลเหมือนเด็กผู้ชาย เมื่อฉันกลายเป็นผู้ชาย ฉันทิ้งสิ่งที่เป็นเด็กไว้เบื้องหลัง ดังนั้นตอนนี้ เราจึงเห็นเพียงแสงสะท้อนที่สลัว เหมือนในกระจกเงา แต่แล้วเราจะเห็นหน้ากัน ตอนนี้ข้าพเจ้ารู้แล้ว บางส่วน ข้าพเจ้ารู้อย่างครบถ้วน ดังที่ข้าพเจ้าทราบอย่างครบถ้วน ดังนั้นสามสิ่งนี้ยังคงอยู่ ในขณะนี้ ศรัทธา ความหวัง และความรัก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ใหญ่ที่สุดคือความรัก รักเสมอ